พ่อเป็นมะเร็งตรวจมาระยะสุดท้าย เรามีแรงบันดาลใจเป็นพ่อ พ่อสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวเอง ขายภาพดินสอราคา 150 บาท ตอนนั้นก็แบบคนเดินไปมาแทบไม่เห็นค่าภาพเราเลยนะ เราอยากจะเป็นศิลปินที่แบบตัวเล็กแต่ยิ่งใหญ่ <laughs> ให้คุณพ่อเห็น ปัจจุบันวาดขนาด 60-80 ประมาณ 20,000 อัพ กี่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นศิลปินตั้งแต่เด็กแต่ว่าเราคิดไม่ออกว่ามันจะหาเงินกับสิ่งนี้ได้ยังไงตอนที่พ่อเป็นมะเร็งตรวจมาระยะสุดท้าย <laughs> แล้วก็แบบคุณพ่อดูแลเรื่องการเงินที่บ้านหมดน้อยให้แบบลดภาระครอบครัวกี่ก็เลยเริ่มหารายได้เราอยากวาดภาพสดขายภาพดินสอราคา 150 บาท ตอนนั้นก็แบบคนเดินไปมาแทบไม่เห็นค่าภาพเราเลยนะ ตอนที่เสียพ่อไปก็คือเรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจเป็นพ่อ พ่อสร้างธุรกิจขึ้นมาด้วยตัวเอง เราก็เลยอยากจะสร้างด้วยตัวเองบ้าง เราอยากจะเป็นศิลปินที่แบบตัวเล็กแต่ยิ่งใหญ่ <laughs> ให้คุณพ่อเห็น ไปขอฝึกงานกับศิลปินอาร์ตทอยคนหนึ่งช่วงนั้นเขามีงาน paint เราก็เลยได้เป็นลูกมือเขาลอง paint ภาพแรกมา แล้วปรากฏก็ขายได้ในราคา 4,000 บาท เราคิดว่าสูงมากก็เลยเป็นแรงบันดาลใจ จนได้ลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คนได้เห็นขึ้นเรื่อยๆ เริ่มมีออกแสดงแค่วาดภาพสวยกี่รู้สึกว่าปัจจุบันมันไม่ใช่สิ่งเดียวอะไรเงี้ย มันต้องมีหลายๆอย่าง connection ฝีมือโซเชียลโอกาสสำคัญมาก CAPTAIN.MOZMO เหมือน concept art ถ้าคนไม่รู้จักลายเส้นเราอย่างน้อยจะได้รู้จักน้องตัวนี้ก็จะจำง่ายกว่า <laughs> ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเราแหละ เป็นเด็กสาวที่เผชิญกับโลกความจริงที่มันไม่สวยงาม เปรียบเสมือนเหมือนเราตอนที่เราลำบากมากๆอ่ะแล้วเราก็ยังสู้อยู่นั้น ซึ่งแบบน้องมอสโมเนี่ยเขาก็จะมีนัยยะหน้าตาเขาอะว่าเขาแบบเขาเศร้าเขาเครียดอะแต่ว่าเพ่งเพื่อแบบจุดหมายของเขาอะอาร์ตทอยอันนี้ค่ะทำตอนงานดูโอของกีเองคู่ศิลปินที่แสดงด้วยอ่ะเขาก็โชว์แล้วเราจะไม่มีได้ยังไงอ่ะ ความหมายเป็นความไม่ perfect เป็นเป็ดปีกฉันหักแต่ฉันก็มีเอกลักษณ์นะอะไรเงี้ยที่เป็นสีทองเพราะว่าอยากให้เห็นมูลค่าของมันการไม่ perfect เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่สวยไม่เก่งนะแต่เราแตกต่าง 6,800 ขายออนไลน์ค่ะตอนนี้มีว่างอยู่แค่2ตัวค่ะ เท่าที่ประสบการณ์ไปออกแสดงหรือไปออกบูธอย่างเงี้ยค่ะ ตลาดก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันคนละอายุแหละ ถ้าออกบูธลองวาดรูปตามเทรนด์เนี่ยวัยรุ่นจะเข้าใจมากขึ้น ถ้าหากว่าเราวาดรูปตัวอะไรที่เขารู้จักก็จะทำให้เข้าถึงได้ ปัจจุบันวาดขนาด 60-80 ประมาณ 20,000 อัพ กี่ค่อนข้างเนื้อหอมเนื้อหอมเนื้อหอม <laughs> โอ้ยเขิน คือที่ผ่านมากี่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการขายไม่ออกเท่าไหร่ แต่ว่าสักวันที่เราขายไม่ออกเราจะรับมือยังไง แต่ก็เชื่อว่ามันเพิ่มมูลค่าได้เรื่อยๆ เราเอาชนะใจตัวเอง คือรู้สึกว่าตอนนั้นอยากพิสูจน์แบบว่าโอ๊ยโอ๊ยจะร้องไห้ <laughs> กี่รู้สึกว่าก็เหมือนกับเราสร้างธุรกิจ เราสร้างแบรนด์แบรนด์หนึ่งตอนที่วาดรูปอยู่คลองโอ่งอ่าง ราคาไม่กี่ร้อยมองว่าตอนนั้นตัวเองอะยังเป็นเมล็ดอยู่เลย แต่ตอนนี้มันเริ่มแตกหน่อขึ้นเรื่อยๆแล้วต้นไม้มันจะเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรารดน้ำมันอะกี่เชื่อว่ามันจะเติบโตไปเรื่อยๆ ไม่หดเข้าไปแน่นอนนะ <laughs> แต่ว่ามันจะใช้เวลาเราต้องอดทนกับมันใช่